ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าดาร์วิน นูนเญซคือแนวรุกลำดับที่ 5 ของเจอร์เก้นคล็อปครับที่จะเลือกใช้งาน เขาเป็นตัวเลือกท้ายๆครับเป็นรองทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ลุยดิอาส โคดี้กักโป และเดียโกโชตาในวันที่แนวรุกหงแดงครับอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตานูนเญซคือคนที่ต้องอยู่ตรงซุ้มมานั่งสำรอง ตลอด 3 เกมที่ผ่านมาครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้เชื่อไหมครับว่านูนเญซครับได้ลงเล่นแค่ 43 นาทีเท่านั้น และไม่เคยได้ลงเล่นนะครับเกินครึ่งชั่วโมงในแต่ละเกมเลยด้วยซ้ำในเกมเสมอกับเชลซี1-1ครับนูนเญซได้ลงเล่นไป 24 นาทีนัดชนะบอร์นมัธ 3-1 เนี่ยลงเล่นไปแค่ 4 นาทีเท่านั้น แล้วก็ในเกมล่าสุดนะครับที่เขาลงมาเป็น super sub เอาชนะนิวคาสเซิลไป2-1เนี่ยลงเล่นไปแค่ 13 นาทีเท่านั้น ซึ่งไอ้นัดพลิกล็อกนะครับที่เฉือนชนะสาลิกาดงเนี่ยแหละครับทั้งที่เหลือ 10 คนเนี่ยตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกของเกมมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับในชีวิตของดาร์วิน นูนเญซเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขาเนี่ยลงมาเป็น super sub ครับยิงไป 2 ประตูให้กับหงแดงจากโอกาสที่มีทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น ฟอร์มของนูนเญซในเกมนั้นครับกระหึ่มไปทั่วโลกครับผู้คนต่างสรรเสริญเชิดชูกันเต็มโซเชียลไปหมด ด้วยผลงานแบบนี้เนี่ยคงทำให้คล็อปครับคิดหนักมากกว่าเดิมว่ายังให้นูนเญซเนี่ยเป็นตัวเลือกอันดับที่ 5 อยู่หรือเปล่า เพราะตอนนี้ครับนูนเญซครับเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ แล้วก็เป็นเหมือนระเบิดเวลาครับที่พร้อมทำลายล้างทุกทีม แต่กันนั้นสำหรับผมยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างครับที่ยังเป็นห่วงนูนเญซอยู่ ไม่ใช่เรื่องฝีเท้าครับแต่กลัวว่าเขาเนี่ยจะไม่ต่อเนื่อง กลัวจะเป็นระเบิดเวลาที่ยังไม่ติดไฟ เพราะว่าภาพจากซีซั่นก่อนเนี่ยมันย้อนเข้ามาครับทำให้ผมคิดแบบนั้นว่าเขาจะสามารถพาตัวเองเนี่ยไปอยู่จุดสูงสุดได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าครับขอบสนาม INSIDE ในวันนี้จะพาไปพูดถึงเรื่องนี้กัน ความสม่ำเสมอครับข้อแรกเลยนี่คือตัวฉุดรั้งครับที่ทำให้นูนเญซเนี่ยยังไม่สามารถแสดงสัญญานุภาพออกมาให้กับแฟนบอลทั่วโลกได้เห็นอย่างเต็มที่ ยังไม่คุ้มกับราคาค่าตัว 85 ล้านปอนด์เท่าไหร่นัก หากมองแค่สถิติทำประตู 15 ลูกจากการลงเล่นเนี่ย 42 นัดเมื่อซีซั่นก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ได้แย่นะครับทั้งที่เขาเนี่ยได้ลงตัวจริงเพียงแค่ 26 เกมเท่านั้น แต่ถ้าหากเจาะลึกลงไปกว่านั้นครับนูนเญซควรมีสถิติที่ดีกว่านี้ แล้วก็ได้รับโอกาสลงสนามมากกว่านี้ แต่ความที่เขาไม่สม่ำเสมอครับคือคำตอบ ย้อนกลับไปนัดเปิดซีซั่นก่อนนะครับนูนเญซทำเอาสาวกเดอะคอปเนี่ยต้องตกตะลึงในฝีเท้า เพราะว่าลงเป็นตัวสำรองครับช่วยเปลี่ยนเกมทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยตามตีเสมอฟูลแลม 2-2 ครับทั้งยิงเอง 1 ประตู แล้วก็แอสซิสต์ให้กับโมซาลาห์อีก 1 ลูกด้วยกัน แต่ว่านัดต่อมาที่เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับก็โดนรับน้องไปหัวร้อนโขกใส่คู่แข่งจนโดนใบแดงไล่ออกครับและห้ามลงเล่น 3 เกมด้วยกันนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนเพราะว่าหลังจากที่นูนเญซพ้นโทษแบนเนี่ยกว่าเขาจะกลับมายิงประตูได้ต้องใช้เวลาถึง 5 เกมด้วยกัน โดยตลอดปี 2022 นะครับนูนเญซยิงได้แค่ 5 ประตูเท่านั้น ซึ่งเขาเนี่ยเคยยิงใส่นิวคาสเซิลมาแล้วเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันไม่ต่อเนื่องสักเท่าไหร่ครับหลายๆครั้งที่เขามีโอกาสทำประตู มีโอกาสใส่สกอร์ให้กับทีมมากมาย แต่ก็ทำหมูหกหรือไม่ก็พลาดโอกาสไปแบบไม่น่าเชื่อ เรื่องราวเหล่านั้นครับมันคงเป็นบทเรียนชั้นดีให้กับนูนเญซเก็บเอาไปนอนคิดว่าทำไม ฟอร์มของเขาถึงไม่ต่อเนื่อง ทั้งๆที่เขาเนี่ยก็มีโอกาสมากมายในการลงสนามไม่แพ้กับคนอื่นๆเลย นั่นหมายความว่าต่อให้นูนเยสครับเพิ่งจะสวมบท super sub ในเกมล่าสุดที่เจอกับสาลิกาดง ก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่องนูนเยสต้องพิสูจน์ได้เห็นครับหลังจากนี้ว่าดีพอในการเป็นตัวรุกระดับต้นๆของทีม โดยเฉพาะแมตช์ที่ต้องเจอกับคู่แข่งรับลึกๆ ไม่ได้เปิดหน้าแรกแบบนิวคาสเซิลครับประเด็นที่ 2 เลยครับเรื่องภาษาของเขาไม่แข็งแรงหนึ่งในปัญหานะครับที่ทำให้นูนเยสเนี่ยไม่สามารถฉายแววเป็นระเบิดเวลาทำลายล้างได้อย่างต่อเนื่อง ก็เพราะว่ากำแพงเรื่องของภาษาครับด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นนักเตะชาวอุรุกวัยเคยเล่นในลีกโปรตุเกสฉะนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษครับจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเขา เมื่อคุณมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับการ speak English เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าเวลาผ่านไป1ซีซั่นเนี่ยเหมือนว่านูนเยสครับยังสื่อสารได้ไม่ดีเอาเสียเลย ตัวอย่างนะครับเห็นได้ชัดเลยครับหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะนิวคาสเซิล2-1 ผู้สื่อข่าวครับพยายามจะถามความรู้สึกของนูนเยสเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยยังสื่อสารไม่ได้ เดือดร้อนอลิซอนครับต้องมาเป็นล่ามข้างกายให้กับนูนเยสก่อนที่นูนเยสเนี่ยจะตอบกลับไปเป็นภาษาสเปน ซึ่งตอนท้ายครับทั้งนักข่าวและอลิซอนเนี่ยพยายามคะยั้นคะยอให้นูนเยสพูดภาษาอังกฤษมาสักหนึ่งประโยค ซึ่งนูนเยสก็พูดครับแต่พูดว่า thank you for your support แค่นั้นเองนะครับขอบคุณที่ทุกคนให้การหนุนหลังทำให้เห็นว่าภาษาอังกฤษของเขาครับยังไม่แข็งแรงจริงๆ ดังนั้นครับเรื่องการสื่อสารสำคัญมากๆ ทั้งเรื่องระบบการเล่น การเปลี่ยนแผนระหว่างเกม หรือว่าแท็กติกที่มันซับซ้อนครับมันอาจมีปัญหาตรงจุดนี้ได้ เรื่องเซนส์บอลของนูนเยสเนี่ยผมไม่ห่วงเลยครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยมีสัญชาตญาณกองหน้าอยู่แล้ว แต่ถ้าเขาปรับปรุงเรื่องภาษาได้ดีกว่านี้ มันจะทำให้นูนเยสครับสามารถ link up เล่นกับเพื่อนได้ดีกว่าเดิม วิ่งทำทางจ่ายทะลุช่องจะมีความอันตรายมากยิ่งขึ้นครับประเด็นที่3ครับเขาต้องเลิกเสพสื่อโซเชียลแบบจริงๆจังๆนักฟุตบอลยุคนี้ครับมันห้ามไม่ได้จริงๆครับกับการที่ไม่ให้พวกเขาเนี่ยเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook Twitter หรือ Instagram แต่พวกเขาเนี่ยจะต้องรับให้ได้นะครับหากว่ามีคำวิจารณ์แรงๆออกมาของแฟนบอลซึ่งดาร์วิน นูนเยสครับยอมรับว่าผลกระทบที่ส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยนั่นคือการใช้ชีวิตติดสื่อโซเชียลมากเกินไป ซึ่งนูนเยสนะครับเขายอมรับเลยครับว่าเขาเองเนี่ยเคยใช้ชีวิตอยู่กับโซเชียลมีเดียมากเกินไป เขาไล่ดูหลายๆข้อความครับที่คอยด่าเขาคอยวิจารณ์เขาซึ่งข้อความเหล่านี้มันทำให้นูนเยสรู้สึกแย่ ซึ่งผู้คนเหล่านั้นนะครับทุกวันนี้ก็ยังคงตาตำหนินูนเยสอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้ครับนูนเยสยอมรับแล้วครับว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้เห็นข้อความอะไรแบบนั้นอีกแล้ว เพราะว่านูนเยสครับเลิกเสพโซเชียลเขาหันมามุ่งมั่นทำงานแบบเงียบๆครับฝึกซ้อมอย่างเต็มที่อย่างขยันขันแข็งเหมือนที่เขาครับทำแบบนี้เสมอมา ซึ่งนูนเยสบอกว่าณตอนนี้ครับทุกอย่างเนี่ยกำลังเป็นไปได้ด้วยดีครับซึ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำมาจากมาเซโล บิเอลซากุนซือทีมชาติอุรุกวัยด้วยทั้งเรื่องของการรับมือกับพวกกองหลัง การหาช่องทำประตู และการรับมือกับพวกโลกโซเชียลนะครับเช่นกันครับถ้าวันนี้นูนเยสฟอร์มเปรี้ยงป้างขึ้นมาเขาเองก็ไม่ควรกลับไปติดโซเชียลเหมือนเดิมครับเพราะว่าคำยกยอเนี่ยโอเคเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มันดีต่อใจ แต่มันอาจทำให้นูนเยสเนี่ยรู้สึกหลงระเริงไปด้วยก็เป็นได้ ดังนั้นครับเป็นแบบตอนนี้มันดีที่สุดแล้ว ถ้าเขาทำได้ครับมารอดูกันว่านูนเยสกับค่าตัว 85 ล้านปอนด์มันจะคุ้มค่ากับลิเวอร์พูลมากน้อยแค่ไหนซีซั่นนี้มันคงเป็นคำตอบชั้นดีแล้วครับและนี่คือขอบสนาม INSIDE ในวันนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมหายไปแล้วครับผมสวัสดีครับ